สวัสดีค่ะวันนี้รายการเสียงขืน Podcast จักได้มาไขนิตานอาปุ่มพระเจ้า500จาดเรื่องตีสี่มีจื่อว่ากันทาราจาดอกหาแล ว่าด้วยเรื่องอย่าได้เกียรติได้จ้าควันผู้อันสั่งอันสอนเฮานี่ตานมีดังนี้ค่ะในกาละอันคามหลวงป้อนมาแล้วมือนานยังมีราชาบุตตาของพญากันธาราแห่งเมืองกันธารานครก็ได้สวยสัมปติแตนป่อเจ้าเจ้าก็ปกครองเมืองตามธรรมพระเจ้าเจ้าก็อยู่ในศีลกินในธรรมเบาขาดเฮ็ดหือไฟผ้าควันเมืองอยู่ต่างกินและต่างใจกล้าขายอยู่ใหญ่ๆบ้านเมืองก็หักกัดยันแต่แล ยามนั่นยังมีพญาเทียงตอนหนึ่งชื่อว่าพญาวิเตหะก็อยู่ครองเมืองวิเตหานครก็มีแลพญาวิเตหะนี่ก็หากเป็นพญาอันอยู่ในศีลกินในธรรมอยู่เบาขาดเหมือนกันเขาตั้งสองพญาจอมราชก็เป็นเสี่ยวสหายทำกันต่างพระราชสารหือการส่องหลีกหากันเขาตั้งสองพญาก็เบาห่อนใดทอบยากันเสปอกเตอเต่าหูจักกันจากการส่องหลีกหากันก้อยแต่ว่าเขาตั้งสองพญาก็เหมือนเกยกันดีเต้เต้กำเดียวก็ปุ่นดีอามเต้เต้เลหวานก็มีแล มีในวันหนึ่งพญากันทระก็มาสมาทานขอเอาอย่างศีลในวันศีลวันนั้นแล้วก็เข้าไปนั่งเหนือแต่นแก้วในหอผาสาทคำอันมีเสนาและอามาตย์หากนั่งแวดล้อมใหญ่ๆแต้มเสงพญาก็ต่อตาไปต่างประตูป่องอันมีต่างหอนติดซาวันออกก็เล็งหันยังก๊อบกินเดินจนปอเบาหันเสียงสองของเดินเสียอิดกำเดียวหมู่เสนาและอามาตย์ก็หากหันอยู่เหมือนกันตุกผู้ก็ขาบไว้สาเจ้าพญาคือหูเทียงพญาได้ยินแล้วก็ยินมองใจมีใจเบาจืนบานจึงตานกล่าวว่าเสียงส่องของเดินยังจางดับไว้ไปได้กอบมีอันมากังบังไว้หมู่เสนาและอามาตย์ก็หากเป็นเข่งเศร้าหมองของตอนตัวเราเจ้าพญาเหมือนกันแลการตีเราพญาจักเสียงแสงรัศมีดุจจ้าดังเสียงของเดินนั่นก็หากเบาใจต่างตีจือใจกำเดียวเราควรแสวงหาสิ่งตีอันดีเหลือเสนีเทียงเราจักล่าเสียงลาจาสัมปติเลี้ยวออกบวชเป็นจีกะตำโตเหมือนดังดวงจันทร์ยามเดินแปงอันมีเสียงแจงปาริสุต้องเตียวไปในอากาศกลางหาวตีอันแจ่มแจ้งใสงามมันจักมีประโยชน์อันใดตีจักไปทาเปิ่นมาตักมาเตือนยังตัวเราเราควรดีเตือนตัวเก่านี่ดีเหลือเปิ่นเต้เต้แล พญากันทระกล่าวดังอันแล้วก็ตรองราเสียงราชาสัมปติตังโมนอาปัญยังหมู่เสนาและอามาตย์คือแต่งตั้งตอนอันสมปึงแก่ราชาสัมปติแตนตอนพญาก็มีวันนั่นจาแร ส่วนอันว่าพญาก็เมออยู่ป่าหลวดบวชเป็นราศีติหันก็หาโหมันแล่ลูกไม้เลี้ยงต้องไปจู่วันๆก็มีแล เจ้าราศีก็ปั๊มเปงกรรมฐานภาวนาอยู่เบาขาดเบานั่นเต่าใดก็ได้อภิญญาฌานในป่าหิมพานต์วันนั่นแล ส่วนอันว่าพญาวิเตหะเมื่อได้ยินข่าวว่าพญากันทระเสี่ยวฮักได้ออกบวชเป็นราศีแล้วดังอันพญาวิเตหะก็มาละเสียงราชสัมปติออกบวชเป็นราศีเหมือนกันวันนั่นแล เมื่อพญาวิเตหะออกบวชแล้วก็ต้องเตียวไปยังตีต่างๆตั้งสองพญาก็ปฏิบัติตามกองแห่งราศีอยู่ใจใจผลดีไวดีสาเต้ๆแล มีมาวันหนึ่งราศีตั้งสองก็ได้มาทับหันกันก็จึงจอมกันไปมาแล้วก็ป๋องปฏิบัติธรรมกรรมฐานอยู่จอมกันก็มีวันนั่นแล ราศีวิเตหะอันออกบวชกำลืนก็อุปถากลุมลาราศีกันทระผู้อันออกบวชอ่อนตางในค่ำคืนเดินแปลง15ค่ำสองราศีก็โจตนาธรรมซึ่งกันไปมายามนั่นก๊อบก็กินเดือนแทงราศีวิเตหะก็หันยังก๊อบกินเดือนจึงกล่าวขึ้นว่าตานอาจารย์เจ้ามีสังมากังบังเสียงเดินเสียแล้วเบาฮือสองเสียงจอนป้อมืดโมไปเสียงก็เบาหู้แล ราศีกันทราก็กล่าวตานตอบว่าสิ่งตีอันมากังบังยังเสียงเดินไว้นั่นก็หากเป็นพญาราหู ราหูนี่ก็หากเป็นเข่งอันแฮดฮือดวงจันทร์นี่เศร้าหมองเจ้อหนึ่งเรานี่ก็หากได้หันก๊อบกินเดินนี่มาแล้วปอกหนึ่งจึงแฮดฮือเฮากึดว่าสังและเสียงเดินนี่มาดับไว้ไปกอบสิ่งอันเศร้าหมองตีปั่นมานี่หนอมันเป็นเหมือนดังราชสัมปติเป็นเครื่องเฮ็ดฮือเจ้าพญาเศร้าหมองเหมือนกันโดยเหตุนี้แล้วเราจึงล่าเสียงราชสัมปติเสียแล้วมาออกบวชเป็นจี้อยู่ป่าหาโหมันเล่งต้องนี่แหละ ราศีวิเตหะได้ยินดังอันแล้วก็ขันเองในใจว่าราศีตอนนี้หากเป็นพญากันทระสหายเล่าเบายาดีหลีราศีวิเตหะก็ถามว่าตานเจ้าเป็นพญากันทระคาหือราศีกันทระก็กล่าวตอบว่าใจแล้วเล่านี่หากเป็นพญากันทระ ราศีวิเตหะก็กล่าวว่าข้านี่ก็หากเป็นพญาวิเตหะมาออกบวชเป็นราศีจอมสหายพญากันทระเหมือนกันค่ะ เรานี่ก็หากเป็นสหายกันมาก่อนแต่แลหวานก็มีแลเขาตั้งสองราศีก็จึงจอมกันไปมาก็แฮดฮือตั้งสองมีความจำใจกันคืนแทงแต่แล อาทาในกาลายามนั้น ฤๅษีตังสองก็ได้ต้องเตียวไปจอมจายแดนนึ่ง หมู่ควันตี้หั้นหันยังสองฤๅษีก็มีใจ๋ใส่ศรัทธาเลื่อมใส ก็จ่อยกั๋นสร้างแป๋งยังอาสมหื้อเป๋นตาน สองฤๅษีต๋อนผ่านแผ้วก็อาศัยอยู่ตี้หั้น จาวบ้านก็จวนกั๋นน้อมนำมายังวัตถุของตานต่างๆ นานา มาถวายเป๋นตานแก่สองฤๅษีอยู่บ่ขาดก็มีแล เอกติวสัง ยังมีในวันนึ่ง จาวบ้านก็ได้นำเอาเก๋อมาถวายตานสองเจ้า ฤๅษีวิเตหะก็ฮับเอามากิ๋นแต่ปองาม เก๋ออันเหลือก็เก็บซุกไว้ตี้ตอนหญ้าแห้งตี้นึ่ง วายลุนมา อาหารตี้สองฤๅษีกิ๋นอยู่นั้นก็จับจ๋างไปพ่อง ฤๅษีวิเตหะก็เอาเก๋อตี้อันเก็บซุกไว้นั้นส่องปันหื้อฤๅษีกันทระหื้อใส่ในแก๋ง ยามนั้นฤๅษีกันทระก็ถามว่า เจ้าเอาเก๋อนี่มาจากไหน เมื่อฮู้แล้วว่าต๋นวิเตหะลักเก็บไว้ดังอั้น เจ้าฤๅษีกันทระก็กล่าวฮี้ติเตียนฤๅษีวิเตหะว่า เจ้านี่ก็ตั้งใจ๋ตั้งคอละเสียยังราชสัมปัตติอันยิ่งโยชน์มาแล้ว ต้านปอยมาเก็บเก๋อไว้เปื้อสังแท่ง มันเบ่าสมปึงแก่นักบวชจีพราหมณ์แต๊แล ฤๅษีวิเตหะได้ยินกำฮี้กำแนดังอั้นแล้ว ก็เบ่าปอใจ๋กำเดียว จึงกล่าวต้านตอบเถียงว่า เจ้านี่ก็ดีก่าฮี้ฮี้เนเนข้า เจ้าสังปอเบ่าไหว้ตวยตั๋วเจ้าเก่าพ่อง เจ้าเบ่าต้องก๋านหื้อใผมาค่อยตักค่อยเตื๋อน แต่เจ้าซ้ำมาตักมาเตื๋อนต๋อนแห่งข้าอยู่ลา เจ้าก็ละเสียยังก๋านปกครองบ้านเมืองมาแล้ว ซ้ำจักมาปกครองออกกำสั่งต่อข้าสังแท่ง มันใจ๋อยู่ข้าหือ ฤๅษีกันทระต๋นตรองศีลใสสะอาด ได้ยินดังอั้นแล้ว ก็เบ่าเกียจเบ่าจ๊าสังกับกำฮี้ของฤๅษีวิเตหะ เจ้าก็หลับต๋าแล้วก็ตอบลอยๆ ว่า ข้านี่หากกล่าวกำอันเป๋นธรรม อันจอบอันแม่น ข้านี่เบ่ากล่าวกำอันเบ่าจอบเบ่าแม่น เมื่อเฮากล่าวกำอันเป๋นธรรม อันซื่อเป๋นแต๊แล้ว บาปก็เบ่ามาใก้มาเตื้อมาโกยังต๋นตั๋วเฮาได้แล เจ้าก็กึ๊ดคะนิงในใจ๋กำนึ่งแล้ว ก็กล่าวต่อไปแท่งว่า ผู้มีปัญญาคนใด มากล่าวจี้แหนตูด มากล่าวกำคำหลาบอันดี เฮากวนสอนนับผู้นั้นว่า เป๋นคนมาจี้แหนบ่อเงินบ่อคำปันเฮาแล กวนคบหาเป๋นก้อบัณฑิตะเหมือนอั้น กอบว่าเมื่อเป๋นเสี่ยวจอมบัณฑิตะจะนั้นแล้ว จักมีความดี บ่มีความโจ๋หม่นหมองแล บุคคละผู้อันค่อยตักค่อยเตื๋อน สั่งสอน และจ่อยผู้อื่นป๊นจากตางหันผิด บุคคละผู้นั้นจักเป๋นตี้ฮักตี้ปึ้งของสัตตบุริสะคนดี มีศรัทธา แต่จักเบ่าแม่นใจ๋อสัตตบุริสะคนเบ่าดีเจื้อนั้นแล ราศีวิเตหะก็ยังเบาลับเอากำเตอจึงตานตอบขึ้นว่าเจ้าก็เบาก้นกล่าวตานคือเตอใจเปิ่นจวนเปิ่นปอเบาปอใจเพียบเหมือนขุดโหโดยมีดงองอันเบาผายกำลังอันเมียนว่ามีประโยชน์น้ำอยู่ก็เบาก้นอูออกมาแลกำนั่นราศีกันทระก็กล่าวเหมือนเก่าเทียงว่าจือหือก็แล้วอันตานแฮดนี่มันเบาถูกเบาแมนเมื่อเราตักเตือนกล่าวตูดเจ้าเจ้าจักปอใจหือเบาถ้าเรากล่าวกำอันจอบแมนเป็นทำอยู่แต่เรานี่ก็เบาเป็นบาปจาแลตีราศีกันทระตอนบุญใหญ่กล่าวดังอันก็ย้อนว่ายึดถือตื้อเอาหลักการตีว่าเรานี่เบารักษาน้ำใจไผๆแต่จักแฮดเหมือนจางปันมอจักตุบจักตีคือมันปอเข้าตีเข้าตังเป็นมอมอนกอมดีงามมาแลเราจักปันผู้อันหวังมักกะพลาคือเป็นดังอันแลเจ้าก็กล่าวต่อแทงว่าผู้เบามีปัญญาหรือเบาศึกษาวินัยหือดีเพียบเหมือนควายตาบอดตีต้องเตียวไปในเถินนั่นแลแต่ผู้ตีศึกษาลำเลียนวินัยดีแล้วในสำนักครูบาอาจารย์เขาจักเป็นผู้มีวินัยดีกว่าว่าใดอาจารย์สอนไว้ดีจักเป็นนักปราชญ์มีจิตใจมันแก่นเหมือนดังปปจิตตะที่ศึกษาปฏิบัติดีและเจริญอยู่ในศีลสมาธิปัญญานั่นแหละราศีวิเตหะนั่งฟังมาถึงที่นี้แล้วก็มีใจฮอดหูโดยหันตั้งพิษโตเจ้าเก่าที่มีทิฏฐิมานะพิษเปิ่งไปตานเจ้าก็ขอสมมายังตอนราศีกันทระตอนผ่านเพียวว่าตานอาจารย์เป็นเจ้าเหยข้าก็ขอสมมาแต่แลแต่เอาวันนี้ยามนี้ไปขอตานเจ้าจุงตักจุงเตือนสั่งสอนข้าไปใจใจต่อเนอกำใดตีข้าได้กล่าวป้อนไปกับตันก็ขอฮือตานยอกโตดวางปันหนึ่งตรากันทราราศีก็ปัดป๋องยอกโตดฮือเลี้ยวกำเดียวกอบว่าตันเจ้าก็เบาได้เกียรติได้จ้าสังราศีวิเตหาเสอิดกำเดียววายลุนมาราศีตอนตรองสินใสทั้งสองก็ปอกมาหักไฟกันเหมือนเก่าก็ปากันเข้าไปสู่ป่าหิมพานต์วันนั่นแลกันทราราศีก็สั่งสอนยังกรรมฐานแก่วิเตหราศีคือปอเลี้ยวปอโทนเบาหึงเบานานก็ได้ถึงอภิญญาสัมมาปฏิวันนั่นแลสองราศีตอนผ่านแผ้วก็จำเริญอยู่ในฌานอยู่ใจใจมีพรหมโลกเป็นตีปึงไปนาเบายาจาเล นี่ตานเริงนี่สอนฮือหู้ว่าอย่าได้เกียรติได้จ้าผู้อันเปิ่นสั่งเปิ่นสอนเฮาจุงมันกะตำจอมกำอันเปิ่นตักเปิ่นเตือนแล้วนั่นเราก็จักได้ดีเป็นดีเต้ๆแล นี่ตานก็ได้สุดล่องตีนี้แล้วค่ะขอยินดีขอบคุณที่เข้ามาฟังกันน้ำๆค่ะขอฮือพี่น้องตั้งหลายปันแห้งโดยการแตกไล่แตกแชร์น้ำๆค่ะยินดีค่ะ